ไปเอา ข้าวมาให้ยายนะคะ ง่ายมาก ไปเอาข้าวค่ะ ไปเอาข้าวมาให้ยายสีนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ บ้านของคุณยายนะคะ เราก็จะไปกันนะคะ อันนี้หลานชายสุดเลิฟนะคะ สานต่อ พ่อนะคะ ที่ว่าสีข้าวพ่อเพิ่นเสียแล้ว คราวนี้ก็มีหลานชายนะคะ ไว้สืบทอด ให้เพิ่นสีข้าวแทนตานะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านของคุณยายนะคะ มาถึงบ้านคุณยายแตงแล้วนะคะ มาเอาข้าวไปสีนะคะ บ้านยายแตง เพิ่นบอกว่าวันนี้จะสี จักสอบนะ 4 สอบนะคะ คนละยกก็ขึ้นไปแล้วนะคะ ข้าวเต็มเล้าเลยในบ้านยายแตงนะ <laughs> ไม่มีคนกิน ไอ้ยังลูก เอาตัวอื่นนะเนาะ บ้านยายแตงข้าวยังเต็มเล้า ยายเฮ็ดบิสัง เบ้เฮ็ดหยัง
อีเบะเราบ่ค่อยได้เห็น
เฮ็ดหยังเบ้ อ้ากล้วยเบ้นะ ผู้ใดเครื่องไผเครื่องมันนะโทรศัพท์ <laughs> เบิ่งกล้วยยายนะมีแต่หวีใหญ่ๆนะโห
เออหวีใหญ่
โอ้โห กล้วยเพิ่นก็ได้
เดี๋ยวไปให้แม่ตองขาย
เอาไปฝากขายนะจ๊ะ
ไปฝากขาย
เบิ่งได้ยาย ยายทวด นั่งมาอยู่ฮ้อนนะจ๊ะ เพิ่นมานั่งอันอยู่ข้างหลังเฮือนหั้นฮ้อน เย็นอยู่นี่จ้ะ อยู่แบบบ้านเฮาเลยนะจ๊ะ สบายมีความสุขเนาะยายเนาะ ยายเป็นจั่งใด สุขภาพแข็งแรงบ่อีเบะนะ
ก็บ่แข็งแรงไปแล้ว
แข็งแรงแล้ววะ แบบนี้เนาะ ไปมาลุกหันเนาะ
ลูกผู้เฒ่าก็คือเจ็บกระดูกกระเดี่ยว เจ็บแอว
เพิ่นก็อยู่กับแม่กับลูกสาวเพิ่นแหล้วเนาะ
อยู่กับลูกอยู่กับหลานนี่แหละ
อยู่กับลูกอยู่กับหลานเพิ่นแล้ว
หูแล้วบ่ค่อยได้ยิน ฟ้าผ่าเมื่อวานเมื่อก่อนนะ
อันที่ว่าฟ้าผ่าอยู่เฮือนไผจ๊ะ ที่ว่าอันเขาว่า
อันนี้แล้วนี่ กกนี้เนี่ยตัดไปแล้วนี่
อ๋อ บ่ได้สูดตาดินหยังบ่จ๊ะ
เออ อีเบะเราก็นั่งอยู่นี่ได้ผู้เดียวแล้ว
อ๋อ เจ้าบ่ได้ยา
ฟ้าลงนะ เรานั่งอยู่นี่นะ หูเราจังได้อื้อนะ เราบ่ได้
สำพอนะ ได้ยินแต่เขาเว้า อีเบะ อันเบะเว้ายายโตนะ เบิ่งเด็กน้อยเด้อจ้ะ เบิ่งลูกหลานเหลนโหลนพุ้น โทรศัพท์กับผู้ละเครื่องพุ้น ผู้ละเครื่องผู้ละเครื่องเด้อพี่น้องเอ้ย แบบนี้นะเขาเอิ้นสังคมก้มหน้าชีวิตไผชีวิตมันบ่สนใจไผนะ
คันบ่มีอันนี้นะเขาบ่ได้อยู่แบบนี้เลย
จ้าว่าเขาบ่อยู่ไปเป็นขี้ค้านนำเนาะ
นั่นแหละ
ของใกล้คือกันอยู่เฮือนนะ บ่ได้ไปใส่เลยเนาะเขาบ่ให้ไปใส่ ใส่แล้วบ่ลูก ไปดูเพิ่นก็ไปเบิ่งเพิ่นก็เด้อจ้าเพิ่นเอาเข้าพี่เครือมันนะกล้วยนะ กล้วยลิงนะ <laughs> ของกินเพิ่นน่ะเต็มเฮือนได้คุณยายนะ อันนี้กันน้ำมักบ่จ้านี่นะน้ำหยัง เอาไปใส่หยังนี่นะ น้ำมักบ่จ้านี่นะ คนละเขา โอ้ เสร็จแล้วบ่ลูก
ได้บ่
กลับรถเลย มานักไก่กลับให้ คราวนี้กลับรถให้หลานชายก่อนนะคะ ชายมา
เอา
<laughs> คราวนี้ก็จะกลับบ้านกันนะคะ
ไปยับเข้าผมยับออก ยาว
จะกลับบ้านแล้ว สายซิ่งของเรานะคะ แค่นี้กันนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะกำลังเอาลงไป ลงสีข้าวนะคะ ดีแล้วบ่มือนะลูก
สีมือดี
ผมนักใครเป็นเดือนเลย จะไปลงสีข้าวกันนะคะ ลงสีข้าวพ่อ ไปหดผักหวานมั่ง มีคอนเสิร์ตน้อยของเพิ่นนะคะ มีลำโพงพร้อม
เป็นมันสิเดือดร้อน เดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อน อย่าน้องหากทางออกมาวอนแม่กันดาอย่าพอหมอลำพอผมคำขอจงอภัย
ที่ที่พ่อเคยอยู่ประจำนะคะโรงสีข้าวของตา
ร็อก
เพิ่นเสียชีวิตแล้วนะคะ ก็จะมีหลานไว้เป็นทายาทนะคะจะมาสีข้าวแทน โรงสีข้าวเพิ่นนะคะ โรงสีข้าวเล็กๆนะคะ ไว้สีแบบครัวเรือน
ไว้วันหน้า
ก็เริ่มสีข้าวนะคะพี่แบ๊ก
รับรองได้ฟังกลอนลำสนอหู ผมจะไปฝึกหัดร้องกับคุณครู จะมาเป็นละครให้ได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้เลยหมอ
จะสีข้าวแล้วนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ